กาแฟก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยโอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม ZAGTEEN อีกเช่นเคยนะฮะผมวันนี้จะมาสอนการใช้งานตัวเอฟเฟกต์หน้าเบี้ยวนะฮะหน้าเบี้ยวเป็นยังไงเหรอเป็นแบบนี้ฮะ โอเคประมาณนี้นะฮะผมก่อนไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็ฝากกดติดตามช่องให้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปที่ลงภายในวันนั้นเนาะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่ม วิธีการทำดีกว่าเนาะไป โอเคเรามาเริ่มทำกันดีกว่านะฮะทีนี้ ผมก็มีวิดีโอที่ผมคัดไว้แล้วแหละเดี๋ยวเรามาดูเดิมๆกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้นะผมคืออ่าผมจะทำเป็นแบบ ตัวเอียงไปเอียงมานะบิดไปบิดมาเนาะบิดซ้ายบิดขวานะทำทั้งคลิปเลยเนาะทีนี้ให้เพื่อนๆมาที่ ตัวเอฟเฟกต์หน้าต่างด้านขวามือนะผมตรงนี้เนาะเพื่อนๆเห็นคำว่าวิดีโอเอฟเฟกต์ให้กดเข้าไปหนึ่งที่ปั๊บอ่าทีนี้ เห็นคำว่า distort นะครับผมกดเข้าไปอีกหนึ่งที่ปุ๊บอ่าทีนี้ก็เห็นคำว่า Twirl นะครับผม Twirl น่าจะอ่านว่าอย่างนั้นนะนะโอเคทีนี้คลิกเมาส์ซ้ายแล้วลากมาไว้ที่ตัวไทม์ไลน์ของวิดีโอเนาะปุ๊บ อ่าทีนี้ตัวเอฟเฟกต์มันก็จะเข้ามาแล้วนะผมโอเคเดี๋ยวซูมไปให้เห็นชัดๆเนาะ จะเห็นไหมฮะจะเป็นตัวเอฟเฟกต์ เอฟ เอ็กซ์ นะมันจะเป็นสีม่วงถ้าเอฟเฟกต์ที่เราลากมามันเข้ามาแล้วเนาะหรือว่าสังเกตตรงช่องหน้าต่าง Effect Control ได้นะตัวนี้เนาะ Effect Twirl นะครับผมตัวนี้เนาะเมื่อเรากดตรงเอฟเฟกต์ตัวนี้แล้วจะเห็นตรงหน้าต่างหน้าจอ Preview นะครับผมตรงนี้เนาะ สีฟ้าๆตัวนี้คือจุด mark ที่เราจะให้เอฟเฟกต์มันเริ่มทำงานตรงนี้เนาะคือ mark ให้มาทำงานตรงนี้นะฮะ ทีนี้มาดูตรงหน้าต่าง Effect Control อีกครั้งหนึ่งเนาะ มาดูตรง Angle นะครับผมตัวนี้จะทำหน้าที่ให้เอฟเฟกต์มันบิดไปบิดมาเนาะประมาณนี้โอเคทีนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า มันบิดไปเยอะเกินไปเนาะมันบิดไปทั้งตัวนะฮะผมต้องการจะให้มันบิดแค่ลำตัวเนาะทีนี้ก็มาดูที่ Twirl Radius นะผม ปรับให้มันต่ำลงจาก สามสิบ นะสำหรับผมลองสัก สิบแปด นะน่าจะพอดีเนาะทีนี้มาดูในส่วนของ Twirl Center นะผมจะเป็นตัวปรับ แกน x แกน y เนาะปรับขึ้นปรับลงประมาณนี้เนาะผมจะเอาสักประมาณนี้ น่าจะพอดีนะทีนี้เราจะทำไงให้มันบิดซ้ายบิดขวาแบบนี้นะมาดูตรงที่ Angle นะผม เห็นตัวนาฬิกาตรงนี้เนาะ Toggle Animation กดเข้าไปหนึ่งทีปุ๊บ จะเป็นตัว Keyframe นะผมให้มันขยับตามที่เราต้องการนะให้เพื่อนๆ Keyframe ไปสัก ประมาณหนึ่งเนาะปึ๊บอีกตัวหนึ่งก็ขยับ ไปด้านหนึ่งปั๊บอ่าประมาณนี้ เห็นไหมมันจะขยับแล้ว ทีนี้ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจจะทำทีละคีย์ทีละคีย์ก็ คลิกเมาส์ค้างในช่อง ตัว keyframe นะคลิกเมาส์ค้างลากรวมปุ๊บ กด Ctrl C ปั๊บก๊อปมันเลยลากมา keyframe ให้มันพอดีพอดีกันเท่าๆกันเนาะเสร็จแล้วกด Ctrl V นะฮะปุ๊บ ทำรัวๆไปเลย จึ๊บ อ่าเรียบร้อยนะครับผมโอเคแล้วนี้เราก็ปรับให้มันพอดีพอดีกันเพื่อความ สวยงามเนาะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเราลองเล่นดูว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ประมาณนี้เนาะ อาจจะน่าเกลียดไปก็ลองปรับให้มันพอดีพอดีตรง Twirl radius นะครับผมประมาณนี้สิบเก้า สิบแปด สิบเก้านะประมาณนี้ <laughs> โอเคเรียบร้อย ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันน้อยไปก็ให้มันบิดเยอะกว่านี้ก็ได้เนาะแล้วแต่เพื่อนๆนะผมก็ประมาณนี้แหละกำลังพอดีแล้ว <laughs> ก็เป็นอันเสร็จก็เซฟปิดงานได้ หน้าในแบบอาจจะนิ่งไปนะครับผมลืมลืมยิ้มลืมยิ้ม <laughs> ลืมยิ้มโอเค ใครอยากจะทำให้อะไรบิดเบี้ยวก็แล้วแต่ความ create ของแต่ละคนนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับคลิปสอนวิธีการใช้งานเอฟเฟกต์ใครดูจบแล้วติดขัดปัญหาอะไรหรือว่าอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ ใต้คลิปข้างล่างเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะฮะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะผมสวัสดีครับ